สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Poonpun
What? What the
นี่ก็เป็นเวลาบ่าย 3แล้วนะคะทุกคน ก็รู้ว่ามันไม่เช้าแล้ว คือตอนแรกก็จะทำ One Day with me ใช่ปะแต่แบบตื่นสายแล้วก็แบบว่า ตื่นมาก็แบบนั่งอ่านหนังสือเลยแล้วก็ลืมไปเลยว่า เฮ้ยจะถ่าย vlog ก็เลยโอเคมาถ่ายตอนนี้นะคะ เมื่อกี้เราก็เพิ่ง ติวหนังสือเสร็จนะคะ ติวเข้าม.4นะคะ เป็นเรื่องที่แบบไม่เคยคิดจะอ่านเลยก็คือ นาฏศิลป์ไทยอะค่ะ แบบว่าแบบ คือจดหมดเลยคือแบบเพราะอะไรไม่รู้เรื่องเลย ไม่ใช่ไม่รู้เรื่อง ก็เดี๋ยว เราจะไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็เตรียมตัวไปดีแดนนะคะทุกคน วันนี้ก็ คิวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็เดี๋ยว ตอนนี้เราก็เตรียมทุกอย่างครบหมดแล้วนะคะแต่ว่าเรายังไม่ได้ไปนะ เพราะว่ายังไม่มีใครมารับ ตอนนี้เราก็เลยจะไปทำโมเดลงานต่อเดี๋ยว ไปดูดีกว่าว่าโมเดลงานของเรามันเป็นยังไง มันจะน่าเกลียดขนาดไหน ไปดูดีกว่าค่ะ นี่นะคะเป็นโมเดลบ้านของเรา จริงแล้วไม่ใช่
6.5 hours later.
เราอยู่ในลิฟต์แล้วนะคะ เรากำลังจะไป ตากผ้ากันนี่เราและนิ้วนี้เป็นนิ้วที่เราแตะลิฟต์นะคะ เราต้อง เก็บนิ้วไว้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวมันจะไปป้ายหน้าเรานะคะ
A few inches later.
ตอนนี้เราอยู่ข้างนอกแล้วนะคะ เราก็รอครูบาสมา แบบว่ามาพาธงไป งงวะงง โอเคก็รอเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อขนมจุกจิกจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บเกี๊ยวกินจุ๊บจิ๊บเอ้ย ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน บ้านก็คือดีแดนนั่นเอง ก็เดี๋ยวขึ้นไปเพราะว่าตอนนี้มัน เสียงดังมาก ก็เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน เพราะว่าข้างล่างเขายังทำสีไม่เสร็จนะ หรือว่าเราเข้าใจผิด หรือทุกคนอยู่ข้างล่างหมดแล้ว ไม่รู้ เราจะไปดูพร้อมๆกันค่ะ ไม่ใช่กดเป็ดทำไมวะ
ทำอะไร
ถึงแล้วนะคะ
ของง่าย
มุกเดียวกับมิมี่เลยเนี่ย
ไหนเปิดคลิปหน่อย
อย่างอันนี้
ไม่มี spoil เลยเหรอ สดใสมาก ตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่แล้วนะคะ นี่พลอยสายหนู bye bye กล้องพี่หน่อย bye bye กล้องพี่หน่อย
ไปไหนไม่
โอ๊ย
กล้วยกับน้ำเปล่านะคะกล้วยกับน้ำเปล่าและหลังจากนั้นก็คือไม่กินอะไรแล้วนะคะ
ขี้โมมาก
จริงๆหนูทำ3 วันแล้ว
ปิ้ง เฮ้ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องซ้อม New Gen แล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนมาทำอะไรคะ
วันนี้เรามา เต้นเต้น
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องซ้อม New Gen แล้วนะคะ ตอนนี้วันนี้เราทำอะไรคะ
วันนี้เรามาซ้อมเต้นค่ะ
เต้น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  แล้ว New Gen มันคืออะไรอ่ะ
New Gen คือ
ซ้อมเต้นที่เล็กที่สุด
เฮ้ยตัดค่ะ ก็จะให้ทุกคนมาแนะนำตัวทีละคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
ชื่อแพนเค้กอายุ 15 ค่ะ IG แพนเค้กนชา underscore ค่ะ
ค่ะเราจะขึ้น
เดี๋ยวปั้นขึ้นให้
ตรงนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณโกะอายุขอเป็นความลับ
IG
IG ปั้นขึ้น
ขึ้นให้ตรงนี้นะ
คุณโกะค่ะ
ตรงนี้นะคะโอเคเลย
สวัสดีค่ะ ก็คือโชว์ผม
กระต่ายกับเต่าด็อกเด็ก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 
ชอบผม ชื่ออะไรคะ
ชื่อแจ๊บค่ะ
อายุอะค่ะ
ไม่บอกค่ะ เห็นหน้าแบบนี้ก็รู้เด็กม ได้ค่ะ เดี๋ยวปั้นขึ้นให้นะคะ
ปิ๊งโอ้โหเจ็บจ้าเฮ้ยใกล้ๆใครเนี่ย ไม่ต้องรู้จักหรอก ไม่ต้องรู้จักเหมือนกันคนเนี้ย
ไม่คุยพอจบขึ้นไอจีพอจบ
เอ้ย เอ้ยเอาชื่อก่อน
ชื่อปั้นค่ะ
ฮัลโหลชื่อขนุนค่ะ วุ่นวายนะไม่วุ่นวายเพราะเนี่ยแหละ